สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันใน ค่ำคืนวันนี้นะครับ วันนี้เป็น วันเสาร์ 24 พฤษภาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลรายการหลักๆนะครับ ก็จะมีพวก กอโชเซเรียอานะครับ มี ลาลิกาสเปนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงบอลถ้วยนัดชิงแล้วกันนะ จะเป็น ในของฝรั่งเศสนะครับ จากฟุตบอลเฟรนช์คัพนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงกับแรงนะครับ ก็ จะเตะที่สนามกลางนะครับที่สตาดเดอฟรองซ์นะครับสนามกีฬาแห่งชาติของฝรั่งเศสนะครับ ก็จริงๆ2ทีมนี้ต้องบอกว่าเรื่องของ มาตรฐานครับเรื่องของผลงานในภาพรวมฤดูกาลนี้เนี่ย ค่อนข้างจะสวนทางกันมากๆเลยนะครับ คือ แรงในปกติจะเป็นทีมที่ เป็นทีมกลางตารางครับเป็นทีมกลางๆที่สามารถสู้กับทีมใหญ่ได้ดีมากๆเป็นทีมที่แข็งแกร่งเหนียวแน่นแล้วก็มี เกมสวนกลับที่ค่อนข้างจะหวังผลได้นะครับผมแต่ว่า ปีนี้เนี่ยพวกเขาผลงานตกต่ำไปเยอะเลยกลายเป็นทีมหนีตายนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ก็รอดมาได้นะด้วยการที่ จบอันดับ16นะครับ33คะแนนซึ่งจริงๆยังไม่รอดหรอกเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเพย์ออฟกับทีมจากลีกเดอร์นะครับที่จะมาลุ้นเลื่อนชั้นนะครับผมก็แต่วันนี้โปรแกรมสำคัญเลยก็คือการคว้าถ้วยแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นงานที่ยากนะเพราะว่า ต้องเจอกับปารีสที่ฟอร์มโหดมากปีนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ ไปถึงรอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยแล้วก็คว้าแชมป์ลีกเออไปแล้วนะครับผลงานดีมากนะในช่วงที่ผ่านมาต่อให้จะคว้าแชมป์ไปนานแล้วนะครับแต่ว่า ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีครับเกมรุกยังคงยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ สร้างโอกาสได้มากมายนะครับก็ยิงเฉลี่ยอย่างต่ำต่อนัดคือ2ลูกขึ้นไปทุกเกมเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้ครับประสบการณ์ เหนือกว่าครับมากกว่าเก๋ากว่าแข็งแกร่งกว่านักเตะดีกว่าผลงานดีกว่า การเจอกันปีนี้อาจจะไม่ชนะนะครับทางยอดทางเยือนจบที่ผลเสมอไปทั้งหมดแต่ว่า วันนี้เป็นบอล นัดชิงซึ่งเตะนัดเดียวรู้ผลนะเพราะว่าปารีสเองก็ต้องการ เอาฤกษ์เอาชัยเหมือนกันก่อนที่จะไปเตะนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีก ผมมองว่าเกมนี้ปารีสก็มีโอกาสจัดหนักแล้วก็ใส่ยับได้เหมือนกัน อาจจะเสี่ยงนะครับถ้าเกิดมองว่าจะยิงขาดไม่ขาดแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ปารีส เหนือกว่าเยอะแล้วก็ด้วยความที่แรงปีนี้ค่อนข้างจะตกต่ำมากๆเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะชนะได้ 2-0 ผมว่ามีนะแต่ว่าผมเชื่อว่าเกมนี้ก็มีโอกาสพังทลายได้ถึง3ลูก4ลูกเหมือนกันนะครับด้วยความที่ปีนี้มันทุกอย่างมาสวนทางกันมากๆนะครับ อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับที่คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ